วันนี้ขอนำเสนอ พระเทพนม หลวงพ่อผ่อน ปัญญาธโร หรือพระครูปัญญาวัชรโสภณ วัดพระรูป ตำบลช่องสะแก อำเภอเมืองเพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรี พระเทพนมหลวงพ่อผ่อนเป็นพระเนื้อผง ซึ่งมีพุทธลักษณะคือ ด้านหน้าเป็นรูปเทวดาประทับนั่งพนมมือ สำหรับด้านหลังเรียบ หลวงพ่อผ่อน ปัญญาธโร ท่านเกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2446 ที่บ้านหมู่ 4 ตำบลปึกเตียน อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี และท่านมรณภาพในปีพุทธศักราช 2527 สิริอายุได้ 81 ปี 50 พรรษา